ค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะคะ เราจะใช้วงเวียนแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้ ตอนนี้ในตัวอย่างที่ 3 โจทย์ในกำหนดส่วนของเส้นตรง AB มาทั้ง 2 เส้นเลย ดูแล้วจาก 2 เส้นนี้ก็จะมีขนาดที่เท่ากันเนาะคราวนี้เราไปเริ่มการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB กันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยมีเส้นตรง AB มาให้เรา 1 เส้นเนาะ เริ่มแรกเลยถ้านักเรียนยังจำได้อยู่ เราจะต้องทำการใช้ A และ B เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ คราวนี้เราจะกางวงเวียนให้เกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB พอเรากางให้เกินครึ่งหนึ่งแล้วให้นักเรียนวาดส่วนโค้งนะคะ วาดส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง AB จากนั้นให้นักเรียนใช้วงเวียนขนาดเท่าเดิมค่ะ เปลี่ยนจุดเป็นที่จุด B เสร็จแล้วให้นักเรียนวาดส่วนโค้งอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ให้ส่วนโค้งทั้งสองเส้นตัดกัน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราจะได้จุดตัดใหม่ค่ะ เราจะได้จุดตัดใหม่ 2 จุดที่เกิดขึ้นจากส่วนโค้ง2เส้นตัดกัน เราจะตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่าจุดตัด C และจุดตัด D เมื่อเราได้จุดตัดทั้ง2จุดตัดนี้แล้ว ต่อไปค่ะให้นักเรียนลากเส้นจากจุด D ไปหาจุด C แบบนี้นักเรียนก็จะได้เส้นนี้ตัดส่วนของเส้นตรง AB จะเกิดจุดตัด1จุด เราให้จุดตัดนี้ชื่อจุด E แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง AE เท่ากับส่วนของเส้นตรง EB แบบนี้นะคะ อันนี้คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ ไปดูต่อเลยค่ะ ต่อมาข้อถัดมาตัวอย่างที่ 4 เราจะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงมากกว่า 1 ครั้ง โดยการใช้วงเวียนค่ะ แบ่งส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ออกเป็น 4 ส่วน ซึ่งมันมีได้ 2 วิธี เราอาจจะแบ่งส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ออกเป็น 2 ส่วนก่อน เสร็จแล้วเราก็แบ่งออกเป็น 4 ส่วน วิธีนี้จะง่าย หรือเราจะใช้วิธีการแบ่งออกเป็นจุดๆก็ได้ค่ะ แต่ครูจะเลือกวิธีแรกเนาะ เพราะว่าวิธีแรกง่ายกว่า ไปสร้างกันเลยค่ะ เรามีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ เราเรียกเส้นส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ว่า ส่วนของเส้นตรง AB ในข้อนี้เราจะแบ่งเป็น 4 ส่วน ครูก็จะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดเนาะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน เราจะทำการเอาวงเวียนไปจุดที่จุด A แล้วเราจะกางวงเวียนนะคะให้เกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB พอเราได้แล้วเราวาดส่วนโค้งเลยค่ะ นะวาดส่วนโค้ง เสร็จแล้วไปจุดที่จุด B ค่ะ แล้วเราก็วาดส่วนโค้งอีกทีหนึ่ง พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ นักเรียนจะเห็นว่านักเรียนเนี่ยได้จุดตัดแล้ว อันนี้เป็นขั้นตอนแรกคือแบ่งครึ่ง AB ก่อน เราจะได้จุดตัดเป็นจุด C กับจุด D จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนลากเส้นจากจุด D ไปหาจุด C แบบนี้นักเรียนก็จะได้จุดตัดเกิดขึ้นใหม่อีก 1 จุด ซึ่งเราตั้งชื่อให้เป็นจุด E จากนั้นนักเรียนทำขั้นตอนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนเดิมเลย ขั้นตอนเดิมเลยค่ะ คือเอาวงเวียนมา แล้วจุดไปที่จุด A คราวนี้เราจะได้เส้นตรงเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราได้เส้นตรง AE เนี่ยเท่ากับส่วนของเส้นตรง EB จากนั้นต่อมานักเรียนจุดที่จุด A พอจุดที่จุด A ปุ๊บนักเรียนกางวงเวียนไปให้เกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AE พอนักเรียนกางได้แล้ว นักเรียนก็เหมือนเดิมค่ะ วาดส่วนโค้งเนาะวาดส่วนโค้ง ต่อไปนักเรียนเอาวงเวียนค่ะ ไปจุดที่จุด E ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนวาดส่วนโค้งโดยใช้ขนาดวงเวียนเท่าเดิมเลยค่ะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งก็คือไปที่จุด A เช่นเดียวกัน ใช้ขนาดวงเวียนเท่าเดิมเลยนะคะ และก็ไปที่จุด E เช่นเดียวกัน ใช้ขนาดวงเวียนเท่าเดิมเลย แบบนี้นักเรียนจะเห็นว่านักเรียนอาจจะได้จุดเพิ่มใหม่อีก 4 จุด พอนักเรียนได้จุดแล้วนักเรียนต้องตั้งชื่อจุดด้วย เราจะตั้งชื่อให้เป็นจุด F จุด G จุด H และจุด I พอนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็ลากเส้นค่ะ เนาะ ลากเส้นแรกเลยจาก G ไปหา F แล้วเส้นที่ 2 ก็จะเป็นจาก H ไปหา I นักเรียนก็จะได้จุดออกมาใหม่ เป็นจุด J และก็จุด K เท่านี้เราก็จะสรุปว่า ส่วนของเส้นตรง AJ เท่ากับส่วนของเส้นตรง JE เท่ากับส่วนของเส้นตรง EK เท่ากับส่วนของเส้นตรง KB เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็เอาไปวาดลงในชีตและก็เขียนสรุปลงไปในชีตด้วยนะคะ